ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ พอดีวันนี้ผมเพิ่งได้บอร์ด Boot Buck Converter มานะครับ เพิ่งได้มา แล้วก็จะมาต่อทดลองใช้ดูนะครับ เลยมาทำคลิปให้ชมนะครับ นี่ครับ เป็นบอร์ด Boot Buck Converter นะครับ ตามสเปคที่ทางร้านแจ้งมานะครับ สามารถ boost กระแส ปรับกระแสได้นะครับ ถึง 4 แอมป์ครับ ตัวนี้ 4 แอมป์กระแสขาออกครับได้ปรับได้0ถึง4แอมป์นะครับ แรงดันขาเข้านะครับ V in นะครับโวลต์ DC นะครับ แรงดันอยู่ที่ 7 โวลต์ถึง 32 โวลต์นะครับ V in สามารถรับแรงดันได้โวลต์ DC ครับ DC 7ถึง32 โวลต์นะครับ ส่วนแรงดันขาออกครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ตั้งแต่ 0.5 ถึง 32 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองปรับให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวปรับโวลต์ครับ V โวลต์ขาออกครับ DC ขาออกครับ ที่ว่าตามสเปคเขาแจ้งมาว่า ปรับได้ 0.5 โวลต์ DC ถึง 32 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้ตัวปรับกระแสครับ กระแสขาออกเหมือนกันครับ ปรับได้ถึงเต็มที่สูงสุด 4 แอมป์ครับ บูตได้ 4 แอมป์นะครับ พอดีวันนี้จะมาชาร์จ balance ครับ แบตลิเธียมครับ แกะออกมา balance ไว้ใหม่นะครับ พอดีได้บอร์ดตัวนี้มาพอดีเลยก็จะมาลอง balance ไว้เลยครับ ชาร์จ balance ทิ้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว switching นะครับ ตัวเล็กตัวจิ๋วนะครับ 36 วัตต์นะครับ แรงดันออก 12 โวลต์นะครับ พอดีเอามาต่อกับตัว buck converter boost converter ได้พอดีครับ ก็เลยเอามาใช้พ่วงกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ แถวบนสุดเขียนว่า V in นะครับ ที่ว่า V in นะครับ ตัวแถวบนสุดเลยครับนี่ครับ เป็นแรงดันฝั่งขาเข้าครับ ฝั่งนี้ครับ DC ขาเข้าครับ ที่มาจากตัว switching ครับ สายต่อมาจากตัว switching ตอนนี้ส่วน V out ครับ ตัวแถวที่2ครับ สีเขียวครับ ผมยังไม่ได้เปิดปุ่มกดปุ่ม on นะครับ ก็เลยยังไม่มีกระแสขาฝั่งขาออกมานะครับ ยังไม่มีกระแสครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มตัว on นะครับ ว่าจะมีกระแสไหลออกมาไหมจะมีแรงดันออกมาไหมครับ ขออภัยนะครับ กดเลยครับ นะครับ สังเกตดูไฟสีเขียวๆครับ ตรงนี้ครับ สายบังอยู่นิดนะครับ ผมกดแล้วนะครับ ก็จะมีแรงดันขาออกครับ ตอนนี้แรงดันขาออกอยู่ที่ 11.8 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวมิเตอร์มาวัดตรงฝั่งขาออกนะครับ ว่าตัวเลขที่โชว์หน้าจอนี้จะตรงกับมิเตอร์ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดเลยครับ พอดีผมต่อสายออกมาไว้ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการคีบดูที่ตัวมิเตอร์นะครับ นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ฝั่ง V out นะครับ DC ขาออกครับ ตัวสีเขียวครับ มิเตอร์อ่านได้ 11.82 ครับ ตัวสเกลที่หน้าจอ ตัว boost buck ได้ 11.8180 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับเดี๋ยวผมขอปิดครับแรงดันขาออกก่อนนะครับ เวลาปิดไฟสีเขียวๆจะดับนะครับ แรงดันขาออกก็จะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วแต่ฝั่งแรงดันขาเข้านะครับ ต่อไปผมจะต่อ เข้ากับแบตลิเธียมนะครับ เพื่อจะดู ว่าจะมีกระแสไหล ว่า จะลองปรับทั้ง กระแสดูนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับ V out ให้ดูก่อนก็ได้ครับ พอดีเมื่อกี้ลืมปรับ ที่ ตัวปรับให้ดูครับว่า จะขึ้นสุดลงสุดได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขอเปิดมาอีกทีครับ ครับ เปิดแล้วนะ เดี๋ยวจะปรับลงก่อนนะครับ ดูต่ำสุดว่าจะได้ที่เท่าไหร่ครับ หมุนแล้วตัวเลขไม่วิ่งครับแสดงว่า ต่ำสุดตามสเปคโรงงานที่บอกมาแล้ว 0.5 โวลต์ครับ ต่อไปผมจะปรับขึ้นนะครับว่าสูงสุด จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มขึ้นแล้ว ได้30กว่าโวลต์แล้วครับ ดูว่าจะได้ถึง32ได้32ครับ ผมจะหมุนไปเรื่อยๆครับ เริ่มนิ่งแล้วครับ นี่ครับได้ที่ 33.4 ครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วง ที่ ร้านเขาบอกมาครับสเปคที่เขาเขียนมาไว้ครับ เอาทีนี้ผมจะปรับ แรงดันให้อยู่ที่ 3.45 โวลต์นะครับ เพื่อจะได้ชาร์จกับแบตลิเธียม 3.2 โวลต์นะครับที่ผมขนานอยู่ครับ เพราะว่าแบตลิเธียมตัวนี้รับแรงดันได้สูงสุดที่ 3.65 นะครับ แต่พอดีเป็นแบตลิเธียมมือสองนะครับ ก็เลยลดแรงดันการชาร์จมาอยู่ที่ 3.4 ถึง 3.5 ก็พอนะครับ ครับผมจะตั้งแรงดันชาร์จ ฝั่งขาออกนะครับแรงดันชาร์จอยู่ที่ 3.4 โวลต์นะครับ DC นะครับเมื่อกี้มันหลุดนะครับมาต่อครับ ผมจะตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 3.4 โวลต์นะครับ DC นะครับฝั่งขาออก ผมจะใช้ชาร์จกับแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียม 3.2 โวลต์นะครับแรงดันคงที่นะครับ แรงดันชาร์จสูงสุด ได้ที่เซลล์ละ 3.65 โวลต์นะครับ แต่พอดีเป็นมือสองครับเลยลดแรงดันการชาร์จมาครับ ให้อยู่ที่ 3.4 โวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ต่อชาร์จเลยนะครับผมขอปิด ฝั่งขาออกก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้ต่อ สายเข้ากับแบตลิเธียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อชาร์จ balance นะครับ ทีนี้ ผมจะกดปุ่ม on นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่ ฝั่งซ้ายมือนะครับตัวนี้ครับ จะกดดูครับว่ากระแส จะออกไปที่เท่าไหร่นะครับแต่เต็มที่มัน ได้แค่4 แอมป์นะครับ ค่ามาจากโรงงาน ได้เท่าไหร่เดี๋ยวกดดูนะครับ นะครับกระแสไหลอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ ชาร์จเข้าแบต กระแสอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ ตัวนี้แรงดันแบตเตอรี่นะครับ แรกลืมบอกครับ 3.28 โวลต์นะครับ DC ครับ ก็แบตก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ มาดูครับผมจะปรับกระแสนะครับ ว่าสูงสุด3ต่ำสุด จะได้กี่แอมป์นะครับจะลองปรับให้ดูครับ ปุ่มปรับกระแสอยู่ข้างล่างนะครับ ผมจะปรับลดลงก่อนนะครับ ดูตัวเลขสีฟ้านะครับ ตัวกระแสนะครับ นะครับ ไฟแดงติดแล้วครับ ไม่มีกระแสจ่ายออกนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุน ขึ้นคืนนะครับ มาแล้วครับ เอาไม่ขึ้นแล้วนะครับ ได้ที่ 3.2 แอมป์นะครับ เพราะว่าแรงดันแบต ก็จะเต็มแล้วนะครับ แรงดันแบตเมื่อกี้ตั้งไว้ที่ แรงดันชาร์จนะครับ 3.4 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มแรงดันชาร์จขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ แอมป์ก็จะขึ้นครับ กระแสก็ขึ้นครับ 4 แอมป์กว่านะครับ แล้วขอปรับกระแสลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์คล้องดูนะครับว่ากระแส ไหลออกจะตรง กับตัว จอ boost buck ไหมครับ โอเคครับ ใกล้เคียงกันครับ มิเตอร์อ่านได้ 1.1 นะครับ หน้าจอ 1.0 นะครับ ตัว boost buck ตัวนี้ก็ มี ให้ตั้งค่าได้ อยู่ 2-3 อย่างนะครับ สามารถกดปุ่มเซตเข้าไปได้เลยครับ นี่ก็เป็น ตั้งค่าพวกภาษานะครับ พวกอุณหภูมิครับ พวกเวลาปิดเปิดครับ กดปุ่มเซตค้างไว้ครับ สัก 3 วิครับนะครับ จะขึ้นให้เราเปลี่ยน ภาษาครับ มี2ภาษาครับ ภาษาจีน ไม่ทราบมองเห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษครับ กดปุ่มเซตค้างไว้อีกครับ ก็จะเลื่อนลงมาครับ ค้างไว้ก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ ตัวตั้งเวลาครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งนะครับ ผม ถ้าให้แบตมันเต็มก็จะ ให้มันจะตัดเองเลยครับ จะไม่ชาร์จเข้านะครับ ถ้าแบตมันเต็มแรงดันที่ตั้งขาออกไปนะครับ ที่ 3. เพิ่มไป 3.5 ครับ ผมก็จะตัดเองนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดแรงดัน ชาร์จฝั่งขาออกก่อนนะครับ ตั้งกดผิด กดออกก่อนนะครับ กดผิด กดออก กดค้างมาเรื่อยๆนะครับ กดค้างอีกครับ เอาไม่ออก ออกแล้วครับ นี่ครับ จะมีกราฟแสดงผลด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นสเปค เครื่องครับ ที่บอกครับ VIN นะครับ 7.0 ถึง 32 โวลต์นะครับ ฝั่งขาเข้าครับ DC ฝั่งเข้าออกครับ ทัด บนนะครับ สีเขียวนะครับ 0.5 ถึง 31 โวลต์นะครับ ตามสเปค limit ที่บอกครับ current ครับ กระแสครับ อยู่ที่ 0 ถึง 4 แอมป์นะครับ ที่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ กระแส กดอีกทีก็มาหน้าแรกครับ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปตั้ง เวลาปิดดูนะครับ กดเซตค้างไว้ครับ กดเซตปล่อยแล้วกดเซตค้างไว้อีกทีครับ กดเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง สีเขียวๆนะครับ time ครับ ให้เปลี่ยนจาก off ครับ เป็น on นะครับ แล้วก็มาตั้งเวลาตัวข้างล่างครับ time อีกตัวหนึ่งครับ ผมจะตั้ง แค่ 1 นาทีพอนะครับ นี่ครับ 1 นาที แล้วกดค้างไปอีกครับ กดค้างไปอีกครับ กดจนออก กดจนตัว สีขาวๆพื้นหลังมันหายนะครับก็กดเซตครับ กดไปครับ นะครับ ตัว timer ก็จะเดินแล้วครับตัวแถวสีส้มนี่นะครับ เดินรถครับเมื่อกี้ผมตั้งไป1 นาทีครับก็ดูว่ามันจะ ตัดไหมครับ ถ้าตัดกระแสก็จะหายนะครับ กระแสจะเป็น0 แอมป์ทันทีครับไฟสีเขียวก็จะดับไปด้วยนะครับ10 วิสุดท้ายครับ ตัดครับ ตั้งเวลาปิดไว้ได้นะครับ หลังจากตัดแล้วถ้าเราอยากชาร์จเข้าไปใหม่ครับเรามากดปุ่ม on นะครับ จะเปิดกระแสจะเปิด ไฟขาออกไปชาร์จ ไว้ครับ นะครับขึ้นใหม่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับตัว Buck Boost Converter ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ